สวัสดีครับ รายการ Home Remedy นะครับหรือว่าธรรมชาติบำบัดนะครับวันนี้ผมจะพาพี่น้องมารู้จักกับ ใบหม่อนนะครับใบหม่อนเนี่ยมีสรรพคุณก็คือหลายอย่างด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเป็นหวัดนะครับเป็นไข้นะครับเราใบมันต้มดื่มก็สามารถช่วยได้นะครับดังนั้นวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการกินนะครับเพื่อช่วยนะครับสำหรับคนที่เป็นเบาหวานนะครับก็ดื่มเป็นน้ำนะครับวันละสามครั้งนะครับผมก็ดื่มดื่มวันเว้นวันนะครับอันนี้คือยาสมุนไพรที่จะมาแนะนำให้พี่น้องได้รู้จักใบหม่อนนะครับเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันดูต้นมัลเบอรี่นะครับผม โอเคนะครับเราเดินมา ดูสวน มัลเบอรี่กันนะครับเดี๋ยวดูลูก ใกล้ๆนะครับอันนี้ก็ยัง สุกไม่ค่อยดี นะครับถ้าลูกสุกดีๆมันก็จะออกหวานๆนะครับอันนี้คือลูก มัลเบอรี่นะครับ วันนี้ที่จะมาแนะนำเป็นยา สมุนไพรก็คือเราเอาใบมัลเบอรี่ขนาดนี้นะครับ ขนาดนี้นะครับผม แล้วก็มาต้มกินนะครับเอามาต้ม นะครับพอเราเอามาต้มเนี่ยมันจะช่วยบรรเทาใครที่เป็นเบาหวานนะครับ ช่วยอาการเบาหวานเบาหวานได้นะครับอันนี้ก็คือผลของ มัลเบอรี่ tree นะครับผมมัลเบอรี่ต้นของมัลเบอรี่หรือว่า ต้นหม่อนนั่นเองนะครับผม tree มัลเบอรี่มีเยอะแยะเลยดูซิ โอ้ เต็มเลย ครับผมอันนี้คือใบหม่อนนะครับที่ผมไปเด็ดมาแล้วนะครับแล้วก็เด็ดใบขนาดนี้นะครับผมไม่แก่เกินไปไม่อ่อนเกินไปนะครับผมแล้วก็ผลก็สุกแล้วสุกมันจะออก แดงๆเอ่อแดงๆนะครับดำๆละนี่ดำก็จะอร่อยมันจะหวานหน่อยนะครับเราก็เด็ดมาสักสี่ห้าใบนะครับแล้วก็เราก็เอามาต้มนะครับต้มให้มันเดือดเสร็จแล้วก็ดื่มน้ำนะครับนี่พาพี่น้องมาดูนี่ผมก็เตรียมเตรียมหม้อนะครับก็เราก็ใช้แบบบ้านๆที่เรามีนะครับเพราะว่าบางทีเราอยู่ในเมืองเนี่ยมันหาอุปกรณ์ยากก็ใช้หม้อหุงข้าวนี่แหละครับครับผมก็วันนี้เราจะมาทำยาแก้ เบาหวานนะครับช่วยท่านได้นะครับเดี๋ยวเราจะมาต้มด้วยกันนะครับผมก็เราใบหม่อนนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปประมาณสักห้าหกใบนะครับแล้วก็เทน้ำครับ ครับเทน้ำ ก็ กะกะเอาก็ได้นะครับแล้วก็เราก็ เทน้ำนะครับก็กะ กะเอานะครับพอเราเทน้ำเสร็จแล้วครับแล้วก็ เสียบปลั๊กนะครับผม อันนี้เลย นะครับแล้วก็ ปิดฝาครับ ให้มันเดือดนะครับผมสัก สามถึงห้านาทีแล้วก็ปิดได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับผม ครับตอนนี้มันก็เดือดแล้วนะครับเราเก็บไว้ประมาณ สามถึงห้า นาทีนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาชิมดูชิมรสชาติว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมเสร็จแล้วก็ถ้ามันมีน้ำเหลือเราก็ยังสามารถเอาไป เก็บไว้สำหรับกินวันถัดไปนะครับเอาไว้ดื่มสำหรับวันถัดไปนะครับผมครับผมตอนนี้ผมต้มต้มเสร็จแล้วนะครับ เนื่องจากว่าไม่มีใครถ่ายทำให้ทำถ่ายเองนะครับอยากให้ดูสีของเอ่อ นะครับให้ให้ให้ดูสีครับ สีมันก็จะออกแบบ ลักษณะแบบ เห็นไหมครับออกเหลืองๆหน่อยนะครับสีจะออกเหลืองๆหน่อยนะครับอุ่นๆอยู่นะครับอุ่นๆเดี๋ยวเดี๋ยวจะชิมดูนะครับ โอ้ไอขึ้นเต็มกระจกเลยไหมครับ อืมรสชาติออกออกหวานหวานหน่อยนะครับเหมือนเรากินชานะครับเหมือนเหมือนเรากินชารสชาติเหมือนชานะครับอร่อยครับอร่อย โอ้ใช้ได้ใช้ได้อร่อยนะครับน่าทำเก็บไว้นะครับมีทำเก็บไว้สำหรับคนที่เป็นเบาหวานนะครับว่างๆก็เอาไว้ทานครับวันละสามเวลาก่อนอาหารนะครับก่อนอาหารช่วยช่วยได้นะครับผมครับใครเป็นเบาหวานก็ไปซื้อต้นหมอนมาปลูกไว้นะครับ ซื้อต้นหมอนมาปลูกไว้แล้วก็ หมอนนี่กินได้ทั้งต้นเลยนะครับเป็นยาสมุนไพรทั้งต้นนะครับตั้งแต่ลูกใบ อ่าแล้วก็รากนะครับผมครับผม ครับพี่น้องครับการรักษาโรคเนี่ยมันเป็นของพระเจ้านะครับก่อนที่ท่านจะกินยานะครับหรือว่ากินใบหม่อนนะครับผมท่านจะต้องอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยความเชื่อครับถ้าหากว่าท่านมีความเชื่อนะครับผมอธิษฐานนะครับพระเจ้าก็จะทรงเยียวยารักษาท่านนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูรายการโฮมเรเมดี้นะครับผมพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ